สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มคอมเมนต์นะ ก็จะเป็นเม้นต์ที่ผมจะมาทำก็คือจะเป็นคนไทยนะครับเนาะก็จะมีโปรไฟล์จริงมีตัวตนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับทำไงก็มาดูกันได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า SMM Dollar แบบนี้นะ หรือไม่กดลิงก์ด้านล่างมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะครับกดลิงก์เข้าล่างไปนะครับ มันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการ ลงชื่อสมัครใช้งานก่อนนะครับมาถึงเนาะก็ชื่อผู้ใช้งานนะครับเขาให้กรอกอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับตั้ง ID ให้เรียบร้อยเลยอีเมลกับชื่อผู้ใช้นะครับสามารถมั่วได้นะก็เอาที่ทุกคนจำได้เนาะก็ทำการมั่วไปเลย แล้วก็ติ๊กช่องนี้เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปเลยนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำการกรอกอยากจะใช้เป็น Gmail ของเรานะครับ ก็สามารถล็อกอินด้วย Google ก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีก็ลงชื่อเขาใช้ลงกรอกอะไรปกตินะครับสมัครแล้วก็ลงชื่อใช้ได้เลยนะ แล้วเมื่อเราล็อกอินมาให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ก็มี 6-7 แพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกใช้งานเลยFacebook นะครับ YouTube TikTok IG Telegram Twitter นะครับแล้วก็มี Line Shopee นะครับก็จะมีให้ทุกคนเลือกใช้งานเนาะก็ตรงหัวข้อหมวดหมู่นะครับก็จะมีเขียนว่าเพิ่มไลค์โพสต์นะครับเพิ่มแชร์โพสต์คอมเมนต์คนดู live stream นะครับถ้าเขียนล้วนๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเนาะแต่ถ้าใครอยากต้องการคนไทยนะครับเขาจะเขียนกำกับด้านหลังว่าประเทศไทยแบบนี้นะก็จะเป็นของคนไทยหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็จะไปที่หัวข้อนะครับเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะ หรือว่าเอาเป็น เพิ่มคอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วดูนี่ครับนี่เขาก็จะมีตรงบริการนะครับเขาจะมีเขียนบอกว่าเราจะเอาแบบกำหนดเองแบบทั่วโลกหรือว่ากำหนดเองแบบคนไทยนั่นเองนะครับกำหนดเองนี่คือเราคอมเมนต์เองนะเราสามารถตั้งคอมเมนต์ได้นะครับหัวข้อคอมเมนต์นั่นเองนะครับส่วนสุ่มคอมเมนต์นั่นก็เขาจะสุ่มมาให้เนาะเข้ากับไลฟ์โพสต์นั้นๆนะครับเนาะเป็นประมาณนี้นะครับราคาก็จะแพงหน่อยนะครับเนาะถ้ากำหนดเอง ถ้าเขาสุ่มให้นะครับขออภัยเดี๋ยวผมจะเป็นกำหนดเองตรงนี้ แล้วเจอคำอธิบายกับหมายเหตุนะครับให้ทุกคนนะครับทำการอ่านก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญนั่นเองนะครับเพราะถ้าเราใส่ลิงก์ผิดไปนะครับหรือว่าทำอะไรผิดไปจากตรงนี้นะครับ เขาก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีนั่นเองนะครับ ระวังกันไว้ด้วยนะแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยจะเป็นลิงก์โพสต์นะผมจะโพสต์นี้นะกดไปที่วันที่เวลานะครับก็จะเป็นวิดีโอหรือว่ารูปนะครับก็กดไปเลยนะครับวันที่เวลาแล้วก็ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับให้เป็นรูปโลกอย่างเดียวทำการก๊อปลิงก์นะครับด้านบนแล้วก็ไปวางได้เลยแค่นี้เองแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนคอมเมนต์เนาะขั้นต่ำของเขาจะอยู่ที่10นะครับสูงสุดก็ 1,000 ผมขออนุญาตคอมเมนต์สักครู่หนึ่งนะครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์เสร็จแล้วเนาะก็ขอเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับไม่อยากทำการพิมพ์เนาะแต่ก็จะพิมพ์ก็ได้นะแต่ผมเอาเป็นตัวเลขคร่าวๆให้ทุกคนดูก็ได้10คอมเมนต์แล้วนะครับ1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์นั่นเองนะครับเขาจะนับอย่างนี้นะพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับกดคำว่าส่งไปได้เลยนะครับ ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ให้ทุกคนนะครับทำการแค่รอยอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้น ง่ายมากๆเลยนะครับเนาะในการทำคอมเมนต์นะครับในการเพิ่มความน่าเชื่อถือเปิดการมองเห็นของ ตัวโพสต์หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของเรานะครับแค่นี้เองเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับหลังจากการสั่งซื้อนะครับเราสามารถมาดูประวัติได้นะเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับยอดมันไม่ขึ้นเนาะก็ลองสอบถามเขาดูด้วยการก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้แล้วไปส่งที่ตั๋วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วจะมีหัวข้อวันที่หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบต่างๆก็บอกหมดเลยแบบนี้นะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ แล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่3ช่องทางนะครับหลักๆอาจจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับ แล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับกดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน30 วินาทีนะครับไม่เกินแน่นอนนะครับยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับถ้าเป็นสแกน QR เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับจะเป็นคำว่าตั๋ว ตัวนี้นะครับคือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะตัวหัวเรื่องนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความตอบไปเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับก็ติดต่อกันได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะ เราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลย ก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับเราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับสามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับถ้าเพื่อน อยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับหรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ 3% ถ้าเพื่อนเขาเติมยอด ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดคอมเมนต์คนไทยก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นแบบนี้เลยจะเป็นคนไทยนะครับเนาะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการดูได้เลยนะครับโปรไฟล์มีจริงนะครับแบบนี้เลยถ้าใครนะสนใจที่จะเพิ่มยอดเม้นต์นะครับคนไทยหรือว่าเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มหัวใจเพิ่มอะไรต่างๆนะก็สามารถมาใช้งานที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ